Heretic หนังสยองขวัญจากค่าย A24 ที่นำแสดงโดยฮิวแกลน โซฟีแท็กเชอร์ และโคลอีอิสที่ว่าด้วยเรื่องราวของมิชชันนารีสาวจากนิกายมอร์มอนสองคน ซึ่งถูกบังคับให้พิสูจน์ศรัทธาอันแรงกล้าของตนเอง และเมื่อพวกเธอเลือกที่จะเข้าไปในบ้านของมิสเตอร์รีดชายผู้โดดเดี่ยวที่เบื้องหลังเป็นคนโหดร้าย และเขาก็ดึงทั้งสองสาวเข้าไปในเกมไล่ล่าที่แสนจะอันตราย ถือเป็นหนังสยองขวัญที่ตอนแรกนึกว่าจะเป็นแนวไล่เชือดซะอีกนะครับแต่จริงๆแล้วนี่คือหนังระทึกขวัญที่นำประเด็นศาสนาคริสต์นิกายมอร์มอนมาเล่าได้อย่างละเอียดยิบ แล้วก็ละเอียดอ่อนไปในตัวกับบางแง่มุมของศาสนา ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าโดยรวมหนังถือว่าทำออกมาได้ถึง โดยเฉพาะการแสดงของฮิวแกรนท์ที่ยังแอบมีความติดเล่นในแบบที่เขาชอบทำในหนังนะครับแต่ถึงแบบนั้นพอถึงคราวที่พี่แกเอาจริง พี่แกก็แสดงได้ตึง ชวนให้ขนลุกขึ้นมาในบางจังหวะทันทีนะครับโดยรวมถือเป็นหนังสยองขวัญที่ตราตรึงมากไปพิสูจน์กันได้นะครับวันนี้ Heretic บ้านสั่งตายวันนี้ในโรงภาพยนตร์ทั้งในโรงทั่วไปและในเครือเมเจอร์